อ่า ตอนนี้อยู่ตลาดออมสินครับ ไลฟ์สดให้รับชมนะครับ ตอนเช้าๆครับวันหยุดครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ตลาดออมสินครับนี่ครับธนาคารออมสินครับนี่ จริงๆเป็นตลาดเทศบาลหนึ่งครับ อ่า แต่มีตลาดออมสิน อยู่ตรงนี้เขาก็เลยเรียกว่าตลาดออมสินครับนี่ พ่อค้าแม่ค้ากำลังจัดเรียงสินค้าครับนี่ ต่อไปตรงนี้เป็น ไปศาลหลักเมืองครับ เดี๋ยวผม เดินฝั่งนี้ก่อน เพื่อข้ามไปฝั่งโน้นครับ แล้วชมไปเรื่อยๆครับเช้าๆ บรรยากาศดีครับอากาศเย็นครับเช้านี้ครับ ข้ามไปฝั่งโน้นนะ ไปครับ โอ้มีพระบิณฑบาตด้วยครับนี่ เออมีดอกไม้ขายด้วยครับเดี๋ยวมาซื้อครับ วันพระใหญ่ครับวันนี้ครับนี่ ครับบรรยากาศครับอ่า เขาใส่บาตรกันครับวันนี้ครับนี่
อาวะอาภิวาทานาสิเรสานิจังวุธา โนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวัน
ประมาณนี้ครับวิถีชีวิตครับตอนเช้าๆของชาวลำปางครับ ในตัวเมืองนะครับนี่ รถสองแถวนี่ไปเกาะคานะครับนี่ มีข้าวต้มมัดขายด้วยครับเอ้ย ข้าวเน่า ลอตเตอรี่ครับแผงลอตเตอรี่ นี่ฟักทองครับนี่ มีหน่อไม้ขายด้วยครับน้ำหน่อไม้ต้มครับนี่ข้าวหลาม ถั่วฝักยาว เริ่มสว่างมาทีละนิดครับ เดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดแปดโมงเจ็ดโมงก็จะมีเทศกิจมาไล่ครับแถวๆนี้ โอ้ผักบุ้งมาแล้วสิบห้าบาท มัดใจมากอ่ะ วิถีชีวิตตอนเช้าๆชาวลำปางนะครับนี่ รถติดครับ
อะไรห้าบาทเจ้าน้อง ห้าบาทจ้า
โอ้ถั่วฝักยาว นี่แถวๆนี้เป็นผักสดครับนี่ มีเยอะแยะเลยครับ รถเคลื่อนที่เร็วครับ เดี๋ยวเทศกิจ <laughs> มาไล่ก็ เข็น เข็นอย่างไวอะ
ลูกพี่ข้ามดี
ผมเคยเห็นครั้งหนึ่ง โล่งเลยนะครับนี่แถวๆนี้เทศกิจมา อ่า ผักสดครับนี่โอ้มีดอกบัวด้วยครับนี่ ปลาขายดอกบัวครับมาไหว้พระครับหรือว่าไปแกงไม่รู้ หนังควายครับนี่ ยี่สิบบาทครับ แผ่นละยี่สิบบาท
กระเป๋า เจ็ดเจ็ดสองเอิ้นเอิ้นห้าเตียแล้วนะ
โอ้มีปลาสดด้วยครับนี่
เดี๋ยวนั่งหันเอิ้นห้าเตียแล้วแล้วหิ้ว
ส้มโอครับนี่ มะละกอครับแล้วก็ผักสด โอ้โหส้มโอพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ เฮ้ แถวนี้เป็น ขายส่งครับนี่ เป็นผักขายส่งเป็นถุงใหญ่ครับ ถุงละยี่สิบบาทเองเหรอ แล้วไปขายกี่บาทเนี่ย อันนี้ถุงละสามสิบครับ มะเขือเปราะ แล้วก็อะไรอะ มะเขือยาวถุงละสี่สิบ กะหล่ำแปดสิบโอ้โหกะหล่ำแพงครับ อ๋อ อ่า ไข่ก็ไข่สด ผมจะเดินอ้อมก็ได้ครับนี่ อ่าสับปะรด ลูกละสามสิบ มะพร้าว ลูกกี่บาทไม่ไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> รถเยอะ แล้วฝั่งนี้เป็นร้านเป็น เป็นโรงผลไม้ ร้านผลไม้ นี่หลวงพี่มาบิณฑบาตครับนี่ ข้ามมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าซอยครับนี่ แผงผลไม้ก็ฝั่งนู้น ร้านไก่สดฝั่งนู้นครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับนี่ อ่าแล้วเราไปของเราต่อครับ อันนี้เป็นแผง สวัสดีครับผมไทย ตลาดออมตลาดสดออมสินให้รับชมครับ <laughs> ขอบพระคุณมากครับพี่ ไปครับนี่แผงอะไรนะ ขายขายขาย ของชำ ตลาดสดออมสินลำปางครับผมนี่ ปลาแห้งครับปลาแห้ง มีหลายราคาแล้วครับนี่ ปลาขยงโลละสองร้อยห้าสิบโอ้โห ครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน ถ้าเดินนี้แล้วมันจะไปโผล่ตรงที่ เราจอดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ครับ แบบนี้เป็นอาหารสดครับไก่สดหมูสด นี่ไก่สด ร้านนี้ขายดีครับนี่ นี่ร้านขายของชำครับ มีครบแล้วครับมาแล้วนี่ นี่เนื้อวัวครับ เนื้อสด อ๋อ เดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อนครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วก็ ถ้าประมาณ แปดโมงก็จะไปวัดทำบุญนิดหน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายรับชมพี่ <coughs> อ่าตรงนี้มันก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะครับ
วันนี้พรุ่งนี้ปวด
ตรงไปเป็นโรงเรียนบุญยวาสครับ นี่ร้านขาย แกงถุง โอ้โหคนเยอะมากครับ แกงถุงแกงถุง นี่ครับ ถ้าตรงไปเป็นโรงเรียนบุญยวาสครับ นี่เป็นทางวันเวย์นะครับ แกงถุงครับนี่มีขนมด้วยครับขนม ยี่สิบสิบห้าบาทยี่สิบครับ ไปครับ นี่กระเพาะปลาครับสี่สิบบาท จังหวัดลำปางครับพี่ครับ ลำปางครับหนาวมาก แต่ช่วงนี้ร้อนแล้วครับ มันเช้าๆก็เย็นครับแต่ว่ามัน ตอนสักประมาณเกินเก้าโมงสิบโมงไปก็เริ่มร้อนแล้วครับ ตอนเช้าเย็นนะ <laughs> ตอนนี้เป็น อาหารสดหมูหมูสดครับ แล้วก็ร้านขาย เครื่องปรุง อาหารทะเล
ไม่ต้องใหญ่หรอกมันจะได้หลายตัว
โอ้โหครับพี่ครับ แบ่งความหนาวมาลำปางหน่อยครับพี่ แถวนี้เป็น ผักสด
แม่ค้านะ เดี๋ยวส่งพ่อหนูไปเดี๋ยวส่งพ่อหนูไป
ดูนี่เขาเต้นนั่น ม่วนดี
น้องนี่
เออ
ขายหัวก็ได้ ต้ม อ๋อ เดี๋ยวจะเอาลงของพี่ไว้ เออเออเสียเลยกะ
ครับผม
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้เป็นแกงถุง อาหารน่ากินไหมพี่ดูหน่อยอืม ว้าว ร้อนๆเลยครับ อาหารทะเล ครับผม โอ้มะนาว ช่วงนี้มะนาวถูกครับ โลสามห้า ปลาสดครับปากกาดำครับนี่ อ๋อ ดีเลยครับพี่ ของมันของ ของของทอดนี่ ผมก็ ก็เลี่ยงครับ <laughs> ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็กินครับของมัน <coughs> อืม อ่าร้าน ปลาสดนี่
ตะวันข้างตัวมันจะว่า
ครับผม ทานทานผลไม้ดีครับพี่ครับ <laughs> นี่ไข่ไข่มดแดงครับนี่ ไข่ไข่มดแดงครับพี่ครับนี่ อ่ากล่องละห้าบาทนี่ ผัก โอเคครับถึงที่เราจอดรถแล้วครับพี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมไปออกกำลังกายต่อครับ เดี๋ยววันหลังถ่ายให้รับชมใหม่นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับคุณพี่ครับ ขอขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับพี่ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ